ความที่ดร.เอ้เข้ามาอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ไม่นานเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในความคุ้นเคยของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมเชื่อว่า ก็ยังต้อง มีบททดสอบอีกมากมายนะครับ สมาชิก ต่างๆเนี่ยก็คงไม่ไม่ ไม่ปล่อยปละละเลยที่จะต้องตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จุดยืนทางด้านการเมือง นะครับเข้ามาแล้วเนี่ยจะบริหารพรรคไปในทิศทางไหน จะนำพรรคเข้าไปร่วมรัฐบาลเหมือนในอดีตด้วยหรือไม่นะครับซึ่งประเด็นนี้ทุกคนก็ให้ความสำคัญว่า ถ้าคิดแต่จะร่วมรัฐบาล โดยไม่สนใจจะพัฒนาฟื้นฟูพรรค ในความล่มสลายของพรรคที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนี่ยก็ทุกคนก็ค่อยค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยครับเพราะฉะนั้น นะครับผมคิดว่าประสบการณ์และจุดยืนทางการเมือง นะครับในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต ที่จะต้องเป็นที่ตั้งให้ตรงกับอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ดร.เอก็ต้อง ต้องผ่านบททดสอบนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนที่สมัคร ลงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เคยมีข่าวปรากฏนะครับว่า มีเรื่องค้างคาอยู่ที่ปปช.ด้วย ในเรื่องข้อหาร่ำรวยผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ใช่ง่ายนะครับการที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเข้ามา ในพรรคประชาธิปัตย์แล้วจะอาศัยทางลัดเพื่อที่จะให้ ตัวเองเข้าสู่ตำแหน่งได้โดยง่าย โดยเฉพาะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับไปศึกษาประวัติศาสตร์ได้เลยนะครับตั้งแต่ยุคนายควงอภัยวงศ์ จนมาถึงท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยนะครับแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งและก็ประวัติการทำงาน ในเรื่องความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ความผูกพันที่มีต่อพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับกว่าจะถึงตำแหน่งหัวหน้าพรรคก็ต้องอาศัยเวลาไต่เต้า ไล่มาเรื่อยๆนะครับไม่ต่ำกว่าคนละสิบปียี่สิบปีสักสักคนเดียวแต่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ถ้าพรุ่งนี้มีการเสนอรายชื่อ ดร.เอขึ้นแข่งขันเข้าแข่งขันเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้อง เจอบททดสอบ หลายด่านด้วยกันนะครับยังไม่แน่ใจว่าจะผ่านด่านแรก ที่เกี่ยวกับคุณสมบัติตามมาตรา ตามข้อบังคับข้อสามสิบสองและข้อสามสิบเอ็ดได้หรือไม่นะครับ